สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิป Reel นะครับ ไอ จี กันนะครับผมโดยเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับวิธีการเข้าเว็บไซต์นะครับผมก็เพื่อนๆจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับให้เพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะอ่าก็จะมีประกาศขึ้นมานะครับเพื่อนๆเราแวะมาอ่านประกาศกันสักครู่นะครับตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ได้ทำการอ่าปรับปรุงบริการนะครับคอมเมนต์ Facebook นะครับผมราคาถูกไว้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นอ่าปิดบริการชั่วคราวนะครับที่รายการนี้นะครับแต่รายอื่นก็ยังอ่ายังให้บริการได้ปกตินะครับผมก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผมเมื่อเพื่อนลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะผมก็เจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นอ่าแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับผมก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับค่าเงินนะครับแล้วก็ยอดเงินทางด้านช่องเขียวๆนะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆจะกดที่ยอดเงินด้านบนเลยก็ได้นะครับหรือจะมากดที่เติมเติมเงินด้านซ้ายมือก็ได้นะฮะโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารเลยนะครับแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิลเพลย์อังเปา Wallet นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับด้านขวามือมองมาจะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับที่ช่องจำนวนเงินนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินนะครับ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมาเลือกที่อ่า Instagram นะครับ ไอ จี ด้านบนมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่าเพิ่มยอดวิว Reel นะครับผมมาล่างบริการนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับนี่ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะฮะมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์ Reel นะครับบน ไอ จี ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีขั้นต่ำตั้งแต่ที่หนึ่งร้อยนะครับจนถึง สองพัน ล้านเลยนะครับเพื่อนๆก็อยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมไกลเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า ไอ จี นะครับในวันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสต์แรกแล้วกันนะครับมีอยู่เจ็ดสิบสี่วิวนะครับไกลเพื่อนๆเข้ามาที่อ่าหน้าโพสต์ Reel นะครับมา copy link post แล้วนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่อ่าห้าร้อยแล้วกันนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับผมอยู่ด้านล่างก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับถูกมากๆเลยนะฮะแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถคลิกที่นี่ได้เลยนะครับผมออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับทางด้านขวามือนะครับจะเป็นสถานะออเดอร์นะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับที่เคยกดกันไว้ก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้ครับเว็บไซต์ก็จะโชว์ออเดอร์นะครับที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับหรือหน้าแรกนะมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินก็ถ้าหากพบปัญหานะครับในการใช้งานอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือว่าบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับทางด้านซ้ายมือมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์ดีกว่านะครับในตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดวิวอยู่ที่เจ็ดสิบสี่วิวนะครับที่โพสต์แรกนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะฮะอ่าเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบห้านะครับอ๋อก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะฮะมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดวิวขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าวิวนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด วิวแล้วนะครับเพื่อนๆก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับเรากดกันไปแค่ห้าร้อยเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมใจดีมากๆเลยครับแถมให้มาเยอะเลยแล้วก็จะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆหาไม่เจอก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ